สวัสดีค่ะ ติ่งรีวิวค่ะ คลิปนี้ติ่งจะมารีวิวซีรีส์เกาหลีเรื่องใหม่ แนวโรงเรียนกฎหมายที่เปิดมาตอนแรกแล้วน่าสนใจมากๆเลยนะคะ กฎหมายเข้มข้น ดราม่าเข้มข้น สืบสวนเข้มข้น แล้วก็มีนักแสดงมากฝีมือด้วยกับเรื่อง Law School ชีวิตนักเรียนกฎหมาย เป็นเรื่องราวของอาจารย์และก็นักเรียนในโรงเรียนกฎหมายมหาวิทยาลัยฮันกุก โรงเรียนกฎหมายเก่าแก่ของเกาหลี อยู่มาวันหนึ่งในขณะที่นักเรียนกำลังจำลองเหตุการณ์การว่าความในชั้นศาลดันเกิดเหตุการณ์ฆาตกรรมขึ้น ซึ่งเหตุการณ์นั้นทำให้อาจารย์และก็นักเรียนต่างตกเป็นผู้ต้องสงสัยในเหตุการณ์ฆาตกรรมนี้ และเรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไร และคนที่รู้กฎหมายเขาจะใช้กฎหมายไปในทิศทางไหนบ้าง และแท้จริงแล้วฆาตกรคือใครกันแน่ก็ต้องลองไปดูกันเรื่องนี้อะนะเป็นซีรีส์แนวกฎหมายที่ใช้กฎหมายนำเรื่องได้แบบเข้มข้นมากนะคะ เปิดมาตอนแรกก็คือพาเราไปนั่งในคลาสเรียนวิชากฎหมายนะ ที่มีอาจารย์เป็นอดีตอัยการเก่านะคะ ที่มีความรู้แน่นมากเวอร์ แล้วเขาก็มีการยกตัวอย่างเคสที่เคยเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยมาสอนนักศึกษา แล้วสอนด้วยวิธีที่แบบว่าคึกคักมากเลยทุกคนแบบถามปุ๊บตอบปั๊บถามปุ๊บตอบปั๊บโชว์ช้ามากทางติ่งแบบเฮ้ยนี่มันโรงเรียนมหาเทพ คือทุกคนเป็นเทพทุกคนฉลาดกันหมดเลยนะคะ แบบอาจารย์ถามอะไรก็ตอบได้อะแล้วติ่งก็คิดว่าเออติ่งก็น่าจะมีความเป็นคังซอนเอเบาๆนั่งแล้วแบบเอองงคำถามอะไรนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนติ่งดูนะคะทุกคน อาจารย์ก็พูดไวมาก นักเรียนก็พูดไวมาก จนติ่งจะต้องกดพอสอะทุกคน แล้วค่อยๆอ่านซับไทยนะคะ แล้วบางทีมันมีเคสกฎหมายอย่างเงี้ย ติ่งค่อยๆนั่งอ่านแล้วก็ค่อยๆตีความกฎหมายตามไปด้วย ก็เลยใช้เวลาในการดูค่อนข้างเยอะ ดูซีรีส์เรื่องนี้รู้สึกได้ปลดล็อก skill อ่านซับไวทองคำจ้ะทุกคน คือแบบซับไทยมาไวมาก นักแสดงพูดเร็วมากจริงๆแล้วเนื้อเรื่องคือเดินไวมาก แค่เพียงตอนแรกนะ เขาก็จะมีปมปัญหาหลักแล้วนะคะ ว่าเกิดเหตุการณ์ฆาตกรรมขึ้น แล้วก็มีผู้ต้องสงสัยที่มีปมปัญหาเกี่ยวข้องกับตัวละครที่ตาย เยอะแยะกันไปหมด แล้วก็มีความน่าสงสัยว่าน่าจะเป็นฆาตกรกันหมดเลยอะติงแบบเฮ้ยเนื้อเรื่องเดินไวมาก แล้วก็ดูสนุกมากจริง และภายใต้ความเครียดความกดดันนะคะ ก็ยังมีหนุ่มคิมบอมที่จะมาเยียวยาหัวใจเรานะคะทุกคน คือหลังจากที่เขาเป็นจิ้งจอกสุดน่ารักนะคะ มาจากเรื่อง Tale of the Nine Tails ใช่ไหม เขาก็มาเกิดใหม่เป็นนักศึกษาหัวกะทิเด็กอัจฉริยะที่สอบเนติบัณฑิตรอบสองผ่านจ้า ติงแบบเออพี่เขาฉลาดมากแล้วก็พูดเร็ว แล้วดูจากตัวบทเขานะคะ เป็นบทพูดที่แบบยาวๆอ่ะ เขาต้องทำการบ้านหนักมากจริง และนอกจากจะหล่อฉลาดจิตใจดีความรู้แน่นๆแล้วนะคะ ยังเป็นผู้ชายคลั่งรักอีก คือทุกคนสังเกตไหมสายตาเวลาเขามองคังซอนเออ่ะ มันมีแต่ความละมุน มันมีความเอ็นดู มันมีความแบบ หน่วยหัวใจไปหมดอะทุกคน สายตามีแต่คำว่ารักเต็มไปหมดเลยอะ <laughs> ทั้งติ่งแบบแค่ดูสายตาพี่ทางเราก็คือเขินไม่ไหวแล้วจ้ะ ไม่อยากจะคิดเลยนะว่าถ้าเกิดว่ามีซีนแบบทั้งคู่ได้คบกันอย่างเงี้ย มันจะดีต่อใจมากจริง และเป็นซีรีส์ที่ต้อนรับการ comeback ของรยูเยยองนะคะ ที่เคยรับบทเป็นพี่โบราในซีรีส์เรื่อง reply วันวันหนึ่งเก้าแปดแปด ค่ะ ซึ่งพี่เขา comeback รอบนี้นะคะ ก็มีความฉลาดเหมือนเดิม เพิ่มเติมก็คือมีความน่ารักน่าเอ็นดูขึ้นนะคะ จากเรื่องนู้นจะเป็นพี่แบบเกลี้ยวกราดน้องอะไรอย่างนี้ แต่พอมาเรื่องนี้นะคะ ก็เป็นตัวแทนของมนุษย์ค่ะ ที่ไปเรียนกับเหล่าเทพนะคะ ซึ่งทางติ่งเข้าใจอารมณ์เลยนะ แบบเฮ้ยทำไมเพื่อนในคลาสถึงมีแต่คนเก่งแบบนี้ ทางเราก็แบบกดดันแล้วเวลาที่อาจารย์จี้อ่ะก็เครียดใช่ไหม ทางติ่งเองยังรู้สึกแบบอยากจะวิ่งไปอ้วกด้วยเลยอ่ะ แล้วในเรื่องนะคะมีชื่อซ้ำกันใช่ไหมก็คือคังซอนก็จะมีทั้งคังซอน A แล้วก็คังซอน B ซึ่งนิสัยของทั้งสองคนเนี่ยแตกต่างกันมากภูมิหลังของตัวละครก็ต่างกันสุดๆเลย แล้วก็ยังมีโกยุนจองนะคะ จากซีรีส์เรื่อง Sweet Home นะ มาเล่นเรื่องนี้ด้วยเป็นนักศึกษากฎหมายที่สวยมากจริง สวยโดดเด่น สวยแย่งซีน สวยตลอดทุกฉาก คือทุกคนบางทีก็ไม่ค่อยมีบทพูดนะคะ บางทีแบบโผล่แบบเล็กๆน้อยๆแต่ยังรู้สึกแบบ สวยมากจริง แล้วเธอเองนะคะก็น่าจะมีปมใหญ่อยู่นะ ตั้งแต่ตอนแรกๆแล้วถ้าใครสังเกตจะเห็นว่าเธอมีรอยฟกช้ำอยู่ตามร่างกายมากๆ ไม่แน่ใจว่านี่อาจจะเป็นสาเหตุหรืออาจจะเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ฆาตกรรมหรือเปล่าไม่แน่ใจ ตอนนี้ติ่งดูมา หก อี พี แล้วนะ ชอบมากสนุกมากติดมากเลยทุกคน แบบเขาค่อยๆเฉลยปมของตัวละครนะคะ ที่มีโอกาสจะเป็นฆาตกรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็มีการตีแผ่นะคะ ว่าคนที่รู้กฎหมายอ่ะเวลาที่เขาจะเอากฎหมายมาใช้อ่ะมันน่ากลัวมากจริง ถ้าเขาใช้ในทางที่ดีก็ดี แต่ถ้าเขานำช่องโหว่ของกฎหมายมาใช้ในทางที่ผิดอ่ะก็น่ากลัวมากเหมือนกันนะ ตัวละครอาจจะพูดเร็วนิดๆนะคะ แล้วก็มีภาษากฎหมายเยอะหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆดูใจเย็นๆนะคะทุกคน ถ้าเราตีความไม่ทันก็ค่อยๆกดพอสแล้วค่อยๆดูไปพร้อมกันกับติ่งนะ ติ่งเองก็อ่านเรื่องนี้ไม่ทันนะคะ รู้สึกได้ปลดล็อก skill อ่านซับไวทองคำและเพลงประกอบซีรีส์เรื่องนี้ก็ดีนะคะ ฟังแล้วรู้สึกคือเขิมมากๆ แล้วก็แอบคล้าย Sky Castle ใช่ไหม เรื่องนู้นเพลงประกอบซีรีส์จะร้องแบบ
We are light.
เรื่องนี้จะร้องแบบ
We are, we are, we are 여기는 어딘가?
ฮันจุนฮวีรับบทโดยหนุ่มคิมบอม ในเรื่องเขาจะเป็นนักศึกษาหัวกะทิที่หล่อรวยฉลาดจิตใจดี แล้วก็เป็นคนศรัทธาในเรื่องของความยุติธรรมมากๆนะคะ ติงยกตัวอย่างผลงานก่อนหน้านี้ของเขามาสามเรื่องค่ะ มีเรื่อง Tail of the Nine Tailed ตำนานรักจิ้งจอกเก้าหาง Missus Cop ทู แล้วก็เรื่อง Boy Over Flower ค่ะ ติ่งเปิดวาร์ป ไอ จี หนุ่มคิมบอมให้นะคะ ไอ จี เขาชื่อ เค ดอท เค บี อี O M ค่ะ ตามมา follow กันได้ มีรูปที่เขาถ่ายแบบหล่อมากจริงทุกคน เป็นผู้ชายที่แบบว่าหน้าใสหน้าเล็กหน้าเด็กคงกระพันมาตั้งแต่เรื่อง เอฟ โฟร์ แล้วนะคะ หล่อมาก แล้วก็มีรูปที่เขาถ่ายกับแก๊ง Law School นะคะ เออ แก๊งนี้นี่งานดีทุกคนเลย อ่านสกงสคริปต์ต่างๆ บทเขาพูดยาวมากจริง แล้วก็มีรูปครบรอบ สิบห้า ปีการเดบิวต์ของเขาค่ะ หล่อมาก ดีต่อใจมากจริง ตามมา follow กันได้นะคะ เค ดอท เค บี อี โอ เอ็ม ค่ะ คังซอนเอ รับบทโดย Ryu Hye Young ในเรื่องอ่ะเธอจะเป็นนักศึกษาที่มีฐานะธรรมดานะคะ แต่มีความตั้งใจศึกษากฎหมายเพื่อใช้กฎหมายสร้างกระบวนการยุติธรรมค่ะ ติ่งยกตัวอย่างผลงานก่อนหน้านี้ของเธอมา สาม เรื่องนะคะ มีเรื่อง reply หนึ่งเก้าแปดแปด Dear My Room แล้วก็เรื่อง Spy ติ่งเปิดวาร์ป ไอ จี ให้นะ ไอ จี เธอชื่อ R Y U N I V E R S E สามสองแปด ค่ะ มีรูปที่เธอถ่ายแบบนะคะ คู่กับนักเรียนใน Law School นะคะ มีคังซอนเอ คังซอนบี แล้วก็โกยุนจองค่ะ สวยเนาะ พอสลัดแบบลุคเด็กเนิร์ดมาถ่ายแบบก็น่ารักทั้งสามคนเลย แล้วก็มีรูปที่เธอถ่าย <laughs> ซีนแรกๆเลยนะคะ ที่ถ่ายในศาลจำลอง เออ น่ารัก ใส่ชุดผู้พิพากษาด้วย แล้วก็มีรูปที่เธอแปะโพสต์อิทไว้ที่หัว <laughs> เป็นเด็กเนิร์ดมากจริง ตามมา follow กันได้นะคะ อาร์ วาย Universe สามสองแปด จอนเยซึน รับบทโดยโกยุนจอง ในเรื่องอ่ะเธอจะเป็นนักศึกษาสาวที่สวยมาก สวยโดดเด่น สวยแย่งซีนเลยนะคะ และเธอเองก็มีแฟนหนุ่มแล้วด้วยนะคะ ในเรื่องนะ เธอเองเพิ่งเดบิวต์นะคะ ก็เลยมีผลงานก่อนหน้านี้แค่ชิ้นเดียวนะคะ ก็คือเรื่อง Sweet Home ติงเปิดวาร์ป ไอ จี ให้นะ ไอ จี เธอชื่อ G O Y O U N J U N G ค่ะ ตามมา follow กันได้ มีรูปสวยๆเพียบเลยจ้า ติงชอบรูปเนี้ยทุกคน เป็นรูปที่เธอใส่ชุดสีดำอะ สวยมาก แบบโพสท่าเท่ๆนะคะ แต่ยังเห็นถึงความสวย เครื่องหน้าดีมากจริง แล้วก็มีรูปที่เธอถ่ายแบบ หน้าใส หน้าดีแบบโอ๊ย ละมุนมากทุกคน สวยมากเลยนะคะ สมกับเป็นคนที่สื่อเกาหลีจับตามองเลยอะ แล้วก็มีรูปที่เธอถ่ายในซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะคะ Law School สวยมาก มีแต่คำว่าสวยมากจริงๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเดินผ่านนี่ก็คือต้องมองเหลียวหลังจริงๆ สวยมากเลยทุกคน ตามมา follow กันได้ค่ะ G O Y O U N J U N G ค่ะสำหรับใครที่ชอบดูซีรีส์แนวกฎหมายที่มีการสืบสวนเข้มข้นดูสนุกลุ้นทุกตอนนะคะ ก็แนะนำให้มาปลดล็อก skin อ่านซับไวทองคำด้วยกันนะคะ สามารถรับชมเรื่อง Law School ชีวิตนักเรียนกฎหมายได้ทางแอปพลิเคชัน Netflix เรื่องนี้มีแต่ซับไทยยังไม่มีพากย์ไทยนะคะ ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะหมั่นล้างมือบ่อยๆ พักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็อย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะ เป็นห่วงนะคะ และคลิปนี้ไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบา ย